เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากวันนั้น วันที่ฉันทำพลาดไป ภาพในอดีตมันจะย้อนกลับมาทำร้ายชีวิตฉันเรื่อยมา
เออมีนช่วงนี้ใกล้สอบแล้วขอไปติวที่บ้านได้ป่ะ
อืมจะดีเหรอ
ดีดีอยากให้ติวให้อ่ะ
อืมงั้นก็ได้
โอเคงั้นวันเสาร์เจอกัน
อืม
บาย
เอาเขา กลับบ้านแล้วเหรอ
เออไอ้ลูกหาตัวอยู่พอดีเลย บ้านเองขายยาใช่ป่าวะ
ฮะ อ๋อไอ้ร้านขายยาตรงข้างๆบ้านนะ
เออนั่นแหละจะฝากซื้อยาคุมหน่อยดิ
อ๋อธรรมดาเราฉุกเฉินอะ
เอาแบบฉุกเฉิน
เอาไปทำไร
เออนั่นแหละเดี๋ยวก็รู้เองฝากซื้อด้วยแล้วกันเออเจอกันเจอกัน เอ้าดุกมาเหรอ
อะ มึงสั่งไว้อะได้ละ
เฮ้ยขอบใจมากเว้ย
ทำไมมึงไม่ใช้ถุงยางวะ การได้ทั้งเด็กและทั้งโลกนะเว้ยเผื่อมึงไปติดเชื้ออะไรอันตรายขึ้นมาถุงยางช่วยได้
เออมันเหมือนกันเหรอวะ
เออเออแต่มึงแล้วกัน
เออขอบใจมาก
ตังวัว
เอามาแล้วเหรอ ยังไม่ได้เก็บบ้านเลยอ่ะ บ้านรก
อ้าว งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยเก็บก็ได้
อ๋อโอเคงั้นเข้ามาก่อนดิ
โอเค
ไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะ
เออก็เนี่ยงงๆไปหมดเลย
งั้นพักก่อนไหม เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาให้
อ๋อโอเค
อ่ะน้ำ งั้นติวต่อเลยนะ ทำอะไรอ่ะ จะดีเหรอ
ทำไมอ่ะเราก็คบกันมานานแล้วนะ
แต่เรายังไม่พร้อมนะ
เธอไว้ใจเราเปล่า
ไว้ใจสิ แต่
เธอรักเราเปล่า เออคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ
จะไปไหนอ่ะ
จะไปเรียนต่อที่อื่น
แล้วทิ้งกันแบบนี้เหรอ
เออ
เฮ้ยจะไปไหน
แต่เสาซีนี้รำคาญ
เสียใจด้วยครับ คุณเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี